ก่อนดูคุยแซ่บ Show
อย่าลืมกด subscribe และกดกระดิ่งด้วยนะคะ
คุณผู้ชมครับต้อนรับเข้าสู่คุยแซ่บ Show วันนี้มีเจกับเป็นผู้รายงานตัวนะ
ใช่ค่ะ
ต้องบอกนะครับว่าณตอนนี้เลยเนี่ยเรายังคงติดตามกับคดีของ Forex ทรี ดี อยู่ที่ล่าสุดเมื่อวานนี้นะ
ค่ะ
ดีเจแมนแล้วก็ใบเตยเนี่ยพร้อมทั้งทนายความเนี่ยได้เข้าไปพบกับพนักงานสอบสวน ดี เอส ไอ ก่อนวันนัดหนึ่งวันซึ่ง
ถูกต้อง
จริงๆคนนัดวันนี้นะแต่เมื่อวานแมนกับใบเตยขอเข้าไปก่อน
ใช่ค่ะ
โดยเข้าไปรับทราบข้อกล่าวหาซึ่งมีอยู่สามข้อหาก็คือ หนึ่ง ร่วมกันนำเข้าสู่ระบบคอมพิวเตอร์อันเป็นเท็จ โดยประการที่น่าจะเกิดความเสียหายแก่ประชาชน
ใช่ค่ะ
สอง ร่วมกันกู้ยืมเงินที่เป็นการฉ้อโกงประชาชนและสามเนี่ยร่วมกันฉ้อโกงในคดีลงทุนหุ้น Forex ทรี ดี
ใช่ค่ะ คุณผู้ชมค่ะ โดยหลังจากที่ดีเจแมนและคุณใบเตยเนี่ยนะคะ ได้เข้าไปรับทราบข้อกล่าวหาแล้วเนี่ยก็ได้ออกมาให้สัมภาษณ์กับสื่อมวลชนด้วยสีหน้าเรียบเฉย แล้วก็ไม่มีความกังวลนะคะ
อืม
ก่อนอื่นเขาก็ได้ขอบคุณทาง ดี เอส ไอ ก่อนเลยที่ให้เข้ามาชี้แจงในวันนี้ค่ะ วันนี้มารับทราบข้อกล่าวหา ส่วนหลักฐานที่นำมาให้พนักงานนั้นนะคะ อยู่ในสำนวนเรียบร้อยแล้ว ไม่สามารถเปิดเผยให้ทุกคนทราบได้ว่ามีอะไรบ้าง เหมือนเวลาเราดูหนังไงพี่
อืม
คำพูดทุกคำพูดสามารถเป็นหลักฐานในชั้นศาลได้
อ่ะจริง
นะคะ
ส่วนด้านทนายความส่วนตัวผู้ชมครับยืนยันนะฮะลูกความเนี่ยเป็นผู้บริสุทธิ์
ค่ะ
ส่วนเรื่องเส้นทางการเงินนั้นเนี่ยอยู่ในสำนวนเรียบร้อยแล้วแต่ตอนนี้ไม่สามารถพูดได้
ค่ะ
และสุดท้ายดีเจแมนเนี่ยก็ได้พูดทิ้งท้ายอีกว่าเรื่องนี้มันละเอียดอ่อนมากวันนี้เราได้เข้ามาพูดคุยกับเจ้าหน้าที่เพิ่มมากขึ้นกว่าเดิมระดับหนึ่งถ้าพี่ๆสื่อมวลชนฝากทุกคนด้วยนะครับถ้าพี่ๆสื่อมวลชนเห็นใจผมก็อยากให้รอหลังจากให้สัมภาษณ์เสร็จทั้งแมนและใบเตยเนี่ยก็ลุกขึ้นเดินทางกลับทันทีครับเอาอย่างนี้เรามีภาพมาฝากไปดูกันครับ
วันนี้เราก็ขอบคุณ ดี เอส ไอ ด้วยนะครับที่ให้พวกเราเนี่ยมาชี้แจงข้อกล่าวหา เราก็เลือกมาในวันนี้เพราะว่าหลัก
มารับทราบมารับทราบข้อกล่าวหาค่ะ
รับทราบ อ่า อ่าแล้วก็ขอบคุณ ดี เอส ไอ ที่ให้เรามาชี้แจง แล้วก็เราก็เรียบเรียงหลักฐานได้พอสมควรแล้วนะครับอ่ะนี่พี่จะพูดได้ประมาณนี้นะครับ ตั้งแต่ครั้งที่แล้วถึงครั้งนี้มันมันมันเซนซิทีฟมาก เพราะตอนแรกอ่ะเราเข้าใจอย่างนั้น แต่บางทีเนี่ยมันยังมีอะไรที่ละเอียดอ่อนกว่านั้น ซึ่งซึ่งเราอ่ะก็ก็เพิ่งรู้หลาย ๆ เรื่อง เพราะฉะนั้นเนี่ยวันนี้เราก็ได้เข้ามาพูดคุยมากขึ้นกว่าเดิม เราก็รู้สึกว่าอ่ะเราก็สบายใจระดับหนึ่ง แต่ถามว่าตอนเนี้ยมันเป็นเรื่องละเอียดอ่อนมาก ๆ เพราะว่าบางอย่างที่เรารู้สึกว่า มันไม่ใช่หรืออะไรอย่างเงี้ยมันมันมันมีมันมีสิ่งที่แบบเราเราก็ต้อง
เดี๋ยวจะเสียรูปคดีค่ะต้องต้อง
ต้องมาดูอีกทีนึงอืม อันเนี้ยพี่พูดได้แค่นี้จริงๆถ้าแบบเห็นใจพี่นะถ้าเห็นใจพี่นะ
อ่ะณตอนนี้ทั้งแมนและใบเตยพูดได้แค่นี้ขอบคุณภาพข่าวจากสำนักข่าววันนิวช่วยกันละกันครับ
ค่ะ เข้าใจจริงๆนะคะ เพราะว่าพูดมากกว่านี้ไม่ได้จริงๆ ซึ่งทางคุณแมนและคุณใบเตยเนี่ยนะคะ จะกลับมาที่ ดี เอส ไอ อีกครั้งในวันที่ สามสิบ กันยายนนี้ค่ะ เพื่อไปรวบรวมหลักฐานเพิ่มเติม แล้วก็จะมาตอบคำถามอีกครั้งหนึ่งค่ะ ซึ่งเมื่อวานนี้คุณผู้ชมค่ะ ทางทีมงานคุยแซ่บ Show นะคะ ได้มีโอกาสพูดคุยกับผู้จัดการส่วนตัวของคุณแมน และคุณใบเตย ถามถึงสภาพจิตใจตอนนี้คุณผู้ชม
อืม
เขาก็บอกออกมาว่าไม่ได้กังวลอะไรมากนะคะหลังจากนี้ก็ทำตามขั้นตอนตามกฎหมายค่ะ
อืม
ส่วนเรื่องของทนายทางผู้จัดการบอกว่ามีทนายช่วยกันหลายคน
อืม
หลายคนบอกว่าเอ๊ะทนายเจมไม่ได้ทำแล้วหรอ ได้ข้อมูลมาตอนนี้ว่าทนายเจมส์ก็ยังช่วยดูอยู่เหมือนเดิมนะคะ
เอาอย่างนี้ ด้วยด้วยความที่พี่ได้ยินจากปากของแมนเองเนี่ย
ค่ะ
หลายคนจะพูดถึงวิธีการใช้ชีวิตเรื่องของงานแต่งงานอะไรอย่างนี้อันนี้ไม่รู้นะแล้วแต่เขาแต่ด้วยความที่ได้ยินจากปากของแมนเองเขาจะบอกว่างานแต่งงานเขาเนี่ย
ค่ะ
มีมูลค่าห้าล้าน
ในการจัดงาน
ใช่แล้วเขาจ่ายไปตอนนี้ครึ่งหนึ่งแล้วและทุกวันนี้หลังจากที่แต่งงานมาแล้วเนี่ยทุกวันนี้เขาบอกไว้นะยังผ่อนอยู่เลย
ค่ะ อืมตอนนี้มันก็มีหลายกระแสมากๆคุณผู้ชมค่ะ
อืมอ่ะ
แต่ต้องบอกอย่างนี้นะ ข้อมูลที่ได้มาถ้าเป็นความจริงวันหนึ่งที่สรุปสำนวนหรือว่าตัดสินเรียบร้อยแล้ว
อืม
เราจะได้เห็นความชัดเจนขึ้นจริง ๆ
อ่ะส่วนเรื่องของความถูกผิดของกฎหมายเดี๋ยวก็ติดตามตอนต่อไปกันละกันนะครับอีกหนึ่งคนที่เข้ามามาจะบอกว่ามายุ่งเกี่ยวกับ
นะคะ ค่ะ
Forex ทรี ดี ก็คือกระทิงและก็คุณบอลด้วย
ใช
ที่ล่าสุดเพิ่งเมื่อกี้นี่เองนะออกรายการหนึ่งถามถึงว่าจุดเริ่มต้นที่รู้จัก
่
Forex ทรี ดี เนี่ยเริ่มจากลงเงิน หนึ่งแสน บาท แล้วก็ยอมรับนะว่าได้เงินปันผลจริงมาโดยตลอด
ค่ะ
และเห็นว่าบริษัทเนี้ยมันน่าเชื่อถือ
ค่ะ
หลังจากนั้นก็เลยคิดว่าเฮ้ยถ้ามันดีเอาเงินลงไปอีกดีกว่าจนตอนนี้มีเงินในเทรดเนี่ยหนึ่งล้านสองแสนบาทที่ชมพู่ยังไม่ได้คืน
ค่ะ ใช่ เพราะว่าช่วงแรกเวลาคนลงนะ เอาทุนลงไปแล้วได้กำไรคืนมาก็จะลงเพิ่มลงเพิ่มตลอด
จริง
หลายคนเสียหายหลายสิบล้านนะคะ ในส่วนของคุณบอลนะคะ ก็ยืนยันว่าคุณกระทิงเนี่ยไม่ได้ชักชวนให้เล่นนะ และยังบอกอีกว่าจุดเริ่มต้นในการลงทุนเนี่ยเกิดจากการที่เห็นคุณกระทิงเนี่ยได้ผลตอบรับเยอะ ก็เลยเกิดความโลภ
อืม
อันนี้เขาบอกเองนะ ก็เกิดเลยเกิดความโลภกับตัวเอง และทั้งสองคนก็ยืนยันณตอนนี้นะคะ ว่าเป็นผู้เสียหายจริงๆ
เอ้าชมพู่อย่างนี้ถ้าเกิดสมมติพี่บอกชมพู่ลงแสนนึงเนี่ยแกได้แสนห้าเอาป่ะ
เอาสิพี่แล้วหนูเป็นคนบ้าศึกษาเรื่องลงทุนด้วยพี่เชื่อป่ะ
อ่ะเห็นไหม
หนูยังคุยกับเพื่อนๆเลย ถ้าก่อนหน้านี้นะ มีคนใกล้ตัวมาพูดถึงเรื่องนี้ แล้วชวนให้หนูลงทุน หนูต้องเป็นหนึ่งในผู้เสียหายแน่นอน หนูลงแน่
แต่นี่ไม่เคยลงใช่ไหม
ๆ ไม่เคยลงกับตัวนี้แต่ไปลงอย่างอื่น หนูไปลงกองทุนซื้อทองอะไรอย่างเงี้ยพี่
อ๋อ อะไรที่มันมันน่าจะปลอดภัยมากยิ่งขึ้น
ใช่ แล้วพี่เชื่อป่ะที่ได้ข้อมูลมากับผู้เสียหายทั้งหมดเนี่ยนะมันเริ่มต้นจากการเขาว่าไม่เชื่อนะ
อืม
แล้วเขาเข้าไปคลุกคลี ไปดูซิว่าออฟฟิศมีจริงไหม ตารางการเทรดมีจริงไหมเขาเข้าไปคลุกคลีจนเห็นกราฟเห็นอะไรอย่างเงี้ย
อืม
มันเลยเกิดความเชื่อพี่พีเค
พี่เมื่อปีที่แล้วอ่ะด้วยความที่ช่วงโควิด
อย่าบอกนะว่าพี่เป็นหนึ่งในนั้น
ไม่ใช่ไม่ใช่ไม่ไม่ใช่
อ๋อ
Forex ทรี ดีแต่ของเมืองนอก
ค่ะ อ๋อ
ก็เป็นหนึ่งในนั้นที่มีน้องๆเราเนี่ยพี่บริษัทเนี้ยลงทุนเกี่ยวกับเรื่องของบล็อกเชนอย่างงู้นอย่างนี้แล้วสมมุติว่าลงสมมุติเอางี้สมมุติลงยี่สิบห้าบาทยี่สิบห้าบาทนะชมพู่จะได้กลับมาสิบบาททุกๆหนึ่งอาทิตย์
อืม ค่ะ อันเนี้ยหนูติดดอยอยู่ หนูยอมรับตรงนี้ ครึ่งล้านพี่
<laughs> จริงเหรอ
จริง
แต่ว่าแต่ยังไม่ได้คืน
ยังไม่ได้คืน
พี่ลงไปสมมุติว่ายี่สิบห้าบาทลงไปแล้วนะ
ค่ะ
มันกลับมาสิบบาทสิบเอ็ดบาทสิบสองบาทเฮ้ยเราก็คิดว่ามันมีจริงอันนี้คือเมืองนอกคุณผู้ชมอันนี้เป็นความรู้ไว้นะนี่คือเมืองนอกเราคิดว่ามีจริงด้วยเหรอเนี่ยสิบเอ็ด
ค่ะ
สิบสอง สิบสองได้กลับมาสิบห้าบาทแล้วนะยังไม่ถอนก็คิดว่าเอาสิบห้าบาทไปโปะ
ลงเพิ่ม
ใช่กะว่าจะลงเพิ่มอีกวันต่อมามันปิดหน้าเทรดนั่นเลย
โอ้โห โชคดีมาก
ไม่โชคดียังไงอะ
ก็ไม่ได้ลงเพิ่มเยอะไงพี่
แต่ยี่สิบห้าไปเลยไง
อ๋ออันน่ะ
เข้าใจไหม
เขาเรียกว่าประสบการณ์
ยี่สิบห้าไปเลย
คุณผู้ชมอย่างนี้นะเรื่องนี้เกิดขึ้นทำให้สอนอะไรอย่างหนึ่งรู้ป่ะ
ว่า
อย่าเล่นกับความโลภอะไรที่มันได้มาง่ายๆและผลกำไรเกินจริงอย่าเชื่อเด็ดขาด
ทำไมไม่บอกพี่ปีที่แล้ว
ก็ไม่มีใครบอกหนูเรื่องที่หนูลงไปห้าแสนเหมือนกันพี่เอ้ย
เอาอย่างนี้หวังว่าผู้ชมของเรานะเอาจริงอย่างที่ชมพู่พูดนะ
ค่ะ
อย่าเล่นกับความโลภคืออะไรที่มันฟังดูดีเกินไปอ่ะเราสองคนก็โง่ยอมรับเลยก็โง่เหมือนกันแต่สุดท้ายก็ตอนนี้ก็เรียนรู้ว่าเสียไปหน่อยนึงดีกว่าเสียทั้งหมด
อืม ถูกต้องอ่ะแล้วก่อนจะไปแขกรับเชิญพูดทิ้งท้ายอีกหนึ่งเรื่องนะทุกวันนี้นะต้องขอให้กำลังใจกับเจ้าหน้าที่แล้วก็ผู้เสียหายแล้วก็ทุกๆส่วนที่เกี่ยวข้องกับเรื่องนี้ขอให้ผ่านพ้นไปได้ด้วยดีค่ะ
อืม อืม อ่ะเอาอย่างนี้เข้าสู่รายการของเราดีกว่า
ดูรายการคุยแซ่บShowจบแล้วอย่าลืมกด Subscribe แล้วก็กดกระดิ่งด้วยนะครับ แล้วเจอกันครับ